ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับความช่องความ Channel นะครับ วันนี้ก็มีโปรแกรมนะครับเนี่ยนะครับครูอาร์มก็ช่วงหนึ่งนะครับ ก็จนถึงวันนี้นะครับเล่นไม้ด่างนะครับ ผมตัวนี้ก็เป็นต้น ถ้าเป็นภาษาที่เรียกในวงการต้นไม้คือต้นออดิบนะครับ ต้นออดิบ แต่ว่าภาษาถิ่นอีสานก็จะมีต้นคูนต้นตูนนี่นะครับ ก็เป็นพืชที่สามารถกินก้านได้นะครับ เอาไปแกงครับแกงไตปลาแกงอะไรแบบนี้ภาคใต้คือเขาจะนิยมกันมากนะครับ วันนี้ก็นะครับนี่นะครับ ก็มีโปรแกรมว่าจะรื้อนะครับ จะรื้อดูไข่แล้วก็แยกต้นลูกออกนะครับ ผมวันนี้ก็มาดูกันครับ ก็เป็นไม้ในกระแสหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างมาแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับ ในตระกูลของออดิบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์อันดามันนะครับ ผมชื่อว่า นะครับอันดามันนะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ในช่วง แรกๆที่เข้ามาครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาก็ค่อนข้างที่จะแพงในระดับหนึ่ง แต่วันนี้เราจะมาทำการแยกนะครับ แยกลูกออกจากต้นแม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไข่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับผมช่วงนี้อยู่บ้านก็ลมแรงนะครับ ผมฝนฟ้าจะตกนี่นะครับ สายพันธุ์นะครับ อันดามันนะครับ ถามว่าทำไมด่างเหลืองไม่จัดครับ ก็ ผมให้ไอใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะครับ มันก็เลยเหลืองไม่จัดมากนะครับ หรือเหลืองไม่เต็มใบหรือเหลืองไม่มากนะครับ แต่จริงๆคือเนี่ยมาดูลูกเขาครับ เขาค่อนข้างสวยงาม นี่นะครับ ความด่างคือตัวนี้เป็นด่างเหลืองครับ ด่างเหลืองอันดามันนะครับ ก็ถือว่านะครับค่อนข้างสวยนะครับต้นนี้ซื้อมาได้ประมาณอยู่3 เดือนแล้วนะครับผม3 เดือนนะครับ ก็ในราคาที่ค่อนข้างสูงครับตอนนั้น นะครับ ปัจจุบันอาจจะราคาตกบ้างก็ไม่เป็นไรครับ คือถือว่าเป็นความชอบของเรานะครับในการเล่นไม้ด่างครับ เล่นแล้วก็เพาะขยายแยกนะครับ แบบนี้ก็สามารถขายลูกได้เรื่อยๆนะครับ ลูกเนี่ยนะครับเนี่ย ก็น่าก็อยู่ที่หลักพันอยู่นะครับ ลูกนะครับไซส์ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อนะครับ แยกลูกออกจากต้นแม่กันนะครับผม ครับเราก็จะมาทำการรื้อครับ ผมจะรื้อแบบเอาดินออกทั้งกระถางเลยนะครับ จะได้ดูรากดูไข่ด้วย วิธีการรื้อก็ค่อยๆนะครับ ถ้าดินมันแน่นก็ค่อยทุบกระถางเอาครับ ผมจะยกเทออกเป็นกอเลยนะครับ ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยกออกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีไข่เยอะไหมนะครับ นี่นะครับ ก็ รื้อออกมาแล้วครับก็จะมีไข่แล้วนะครับเนี่ยครับ นี่เขาเรียกว่าไข่ของเขาครับ เด็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเอามา นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเพาะต่อครับ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ แล้วก็รากค่อนข้างเดินดีนะครับ ก็ปกติบางคนก็จะใช้การฉีดน้ำนะครับ การฉีดน้ำ ก็อันนี้ ไม่มีคนช่วยในการรื้อนะครับก็ รื้อตัวเองนี่นะครับ นี่นะครับก็มีไข่อีกแล้วครับหนึ่งไข่ครับ โอ้นะครับเนี่ย แบบนี้ครับก็ถือว่า ขายก็แต่ก่อนถ้า ช่วงที่ครับคนนิยมมากก็นี่ก็อยู่ที่ประมาณหลักเกือบ 3,000 ได้นะครับไข่หนึ่ง ครับถือว่าแพงนะครับ ครับ ถือว่าค่อยๆรื้อนะครับนี่นะครับ นี่เจออีกแล้วนี่ครับไข่หนึ่ง มีไข่แล้วนะครับเนี่ย ไข่หนึ่งครับอันดามันครับ นะครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ ลูกๆเรามาทำกันรื้อกันต่อนะครับ โอ้ ให้ไข่ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่นะครับ ไข่ครับใบเล็กอย่างนี้ก็ ขายก็เป็นเงินได้หมดนะครับ นะครับนี่คือต้นแม่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็ค่อนข้างเบาๆนะครับต้นแม่ครับ ซื้อมานะครับใน3 เดือนครับ ก็ผมค่อนข้างดึงออกเลยนะครับเพราะว่า อันนี้ต้นลูกเขานี่ ก็น่าจะมาจากไข่ครับเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ติดต้นแม่นะครับ มาจากไข่นะครับเนี่ย นะครับ ครับอันดามันครับ นะครับอีกต้นหนึ่งสวยครับต้นนี้ครับ ก็กำลังแยกนะครับ มี นะครับมีหน่อน้อยติดอยู่นะครับ โอ้ ค่อนข้างสวยนะครับ สวยมากครับ มีอีกไหมไข่ครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกนิดนึงครับ แล้วเราก็จะเอาดินเดิมนะครับในการเพาะปลูกนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่าได้ไข่นะครับ30 ใบนะครับนะครับได้ไข่อยู่3 ใบแล้วนะครับ3 ใบนะครับใบที่1เนี่ยนะครับ เนี่ยมีหน่อแล้วครับ อ๋อรากก็ค่อนข้างเดินดีครับยาวดีครับราก นะครับต้นแม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับ ปลูกลงคืนครับเดี๋ยวผมตั้งไว้กับเก้าอี้ก่อน นะครับ คือต้องตั้งเอานะครับไม่อยากให้เขาช้ำมากนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับในการเล่นนะครับ ในคนชอบสะสมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับไข่น่าจะไม่มีแล้ว อันนี้กิ่งขาดกิ่งหัก ก็น่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ ถือว่าเป็นไหลเป็นไข่นะครับ เพาะได้ครับ เราก็เพาะลงดินเพาะนะครับแล้วก็ อบ ด้วยถุงนะครับ แต่ถุงอบไว้นะครับ มันจะทำให้งอกเร็วนะครับอัตราการงอกเร็ว นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ดินเดิม นะครับ ก็ นะครับ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับสิ่งที่ได้ นะครับ ก็นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับในคลิปวิดีโอนะครับนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ครูอาร์มนะครับในการทำผลงานในช่อง YouTube ต่อไปเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้นะครับการรื้อนะครับแยกหน่อนะครับต้นลูกอันดามันนะครับออดิบอันดามันนะครับ แล้วก็รื้อก็เจอไข่อยู่3-4ไข่ก็ขอฝากไว้นะครับขอจบไว้ณที่นี่ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ